เดี๋ยวช่างทีนช่างทีนลองสตาร์ทดูก่อนเนี่ยอย่าเพิ่งถอดปลั๊กหัวเทียน อย่าเพิ่ง น้ำมันมีใช่ไหมฟิล์มลองดึงโชค เออเออเอา เออ อีกเอาใหม่ ลองเร่งเบาๆสิช่าง อ่ะพอ เอาโชคเข้า อ่ะบิน
เดี๋ยวลองดู
อ่ะลองรอบหนึ่งเร็ว ลองรอบหนึ่งก่อน มันเหมือนน้ำมันไม่ลงนะครับ อากาศเย็นหรือเปล่าเออ แต่เมื่อกี้แกบอกว่าขี่ระดับขี่ระดับใช่ไหม
แม่แกบอกจอดไว้นะ
คือบอกว่ามันสตาร์ทไม่ติดก็เลยจอดทิ้งไว้
เอออ่ะลองดูก่อนแล้ว
เติมลมก่อนไหม
อ่ะเติมลมให้ก่อน ยามาฮ่านะครับพวกยามาฮ่ามีโอ yamaha fino นะครับ มันยังเป็นคาบูอยู่นะครับถ้าเกิดไม่ติดนะครับก็ ดึงโชคก่อนนะครับอ่าแล้วก็สตาร์ทสักพักนะครับถ้ายังไม่ติดเอาโชคเข้าแล้วครับแล้วก็บิดให้สุดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าบางช่วงนะครับถ้าเราดึงโชคยังไม่ต้องบิดถ้ามันติดก็โอเคนะครับอย่าลืมดึงโชคนะครับ fino มีโอ fino นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ อาศัยโชคนะครับ เนื่องจากว่ายังเป็นคาบูอยู่นะครับโชคสำคัญนะครับเวลาจอดนานๆนะครับอากาศเย็นๆหรือว่าจอดหลายวันนะครับ ลองดึงโชคดูก่อนนะครับอย่างเจ้านี้นะครับจูงมานะครับ
มันเบรกหลังเข้า
แกบอกว่าไม่ติดนะครับ
มันเบรกหลัง
เมื่อกี้ช่างทีนะครับจะถอดดูหัวเทียนนะครับผมก็เลยให้ ลองดึงโชคดูนะครับก็ติดนะฮะ นี่นะครับ ดึงโชคนะครับดูก่อนยังไม่ต้องบิดนะครับถ้ามันติดก็โอเคนะครับค่อยๆเลี้ยงคันเร่งนะครับ ถ้ายังไม่ติดเอาโชคเข้าแล้วลองบิดนะครับบิดเลี้ยงเลี้ยงคันเร่งดูนะครับ อ่ะลองดูสิถีน เอออ่ะ นี่เสียงนิ่มเลยเนาะ ถ้ามันไม่ติดลองดึงโชคเด้อถ้าโชคมันติดก็โอเคลองเลี้ยงเลี้ยงคันเร่ง ถ้าไม่ติดเอาโชคเข้าแล้วก็บิดสักครึ่งหนึ่งเลี้ยงเลี้ยงดู บิดเลยแหละ ถ้ามันยังไม่ติดก็แก้ไขอย่างอื่นนะครับ บิดเลยพุทเลยเออ อ่าได้แล้วนะครับ โอเคไหม อ่าขึ้นมา อ่าโอเคนะครับ อ้าวไอ้ ฟิล์ม ทินใส่ขาตั้งคู่อ้าวฟิล์ม กระเทินมาแล้วดูหม้อกรองให้แกหน่อยไป คันนี้นะครับน่าจะไม่เคยได้เช็คกรองเช็คกรองนะครับทินเปิดน้ำมันเครื่องดูด้วยเด้อ อ่ะ เปิดน้ำมันเครื่อง เช็คเฟืองท้ายฟิล์มถอดหม้อกรองมาเป่า เอออ่ะ ฝุ่นเยอะไหม เออเนาะไหนเอาเอามาดูเอานั่น โอ้อ่ะอ่ะโอเคทำความสะอาดให้หน่อย อ่ะบิดดูเลยฟิล์มไปฝั่งโน้นเลย ฟุดเลยบิดเลยอ่า อ่าไปแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ รถจอดไว้นานนะครับ นี่เจ้าของแกสตาร์ทไม่ติดนะครับ